สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ปุ๊กัญญาพรนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นโรคหัวใจโตมาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ ก็มันมีอาการ เหนื่อยง่าย ขึ้นสะพานลอยนี้ไม่ได้เลยค่ะแบบ ไม่ไหวมันเหนื่อย แล้วก็เป็นคนที่นอนหงายไม่ได้ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาต้องนอนตะแคงตลอด เพราะมันจะเหมือนมีอะไรมาทับหน้าอกอยู่ตลอดเลยค่ะ ไปรักษาแพทย์แผนปัจจุบันก็มันมีอะไรที่มันไม่ไม่ดีขึ้นนะคะ มันก็ทรงๆ ไม่ดีขึ้นเลย พอดีมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ โอลิซ่า คิวเท็น แล้วก็ ตัวอาซิตองโกค่ะ ลอง กินมาประมาณ สองอาทิตย์อะค่ะ จากอาการที่เราเหนื่อยง่าย ไม่มีแรง แล้วก็หายใจไม่เต็มอิ่มอะค่ะ แล้วก็นอนหงายไม่ได้เนี่ย กินได้สองอาทิตย์มันก็ทำให้เรานอนหงายได้ เหนื่อยน้อยลง แล้วก็เวลานอนมันจะหลับลึกอะค่ะ ตัวนี้ช่วยช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะปกติแล้วจะนอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง นอนประมาณ สองสาม ชั่วโมงมันก็ประมาณตีสามตีสี่แล้วก็ สะดุ้งตื่นนะคะ นอนนอนหลับไม่ลึก แต่พอกินโอลิซ่า คิวเท็น คู่กับอาซิตองอะค่ะ มันจะไปปรับสมดุลของร่างกาย ให้ เรามีอาการดีขึ้น เดี๋ยวนี้เหนื่อยน้อยลงจริงๆค่ะ แล้วหลับลึก แล้วก็นอนหงายได้แล้วค่ะ ทานแค่สองอาทิตย์นะคะ ลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดูนะคะ